ลั่นเรียบร้อยครับทุกคน นี่ครับทุกคนยังตัวเป็นๆอยู่เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกับดักที่เราใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกับดักของเราที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ มาเจอกับดักจุดแรกของเราครับเมื่อวานเราใส่เป็น ลวดสลิงไว้ครับแล้วก็ตรงนี้ ปักเป็นหมายไว้ครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เมื่อคืนเรา ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนมีฝนตกด้วยนะครับไม่รู้ว่า ไหนเราจะติดดีหรือเปล่านะครับ ต้องค่อยๆดึงออกมากันครับ ไม่มีอะไรครับทุกคน เนี่ยติดมาแต่เมล็ดข้าวโพดครับทุกคน หมายนี้ยังไม่ติดนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ เอาไว้สักคืนหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู จุดที่สองของเรากันครับ โอเคอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเมื่อคืน เนี่ยฝนมาด้วยครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า รู้สึกว่ามันจะ ติดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แข็งครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขุดดูครับว่าเป็นยังไง ติดแล้วนะทุกคน ได้ตัวแล้วนะครับ อุ้ยสรุปตรงนี้ได้ไปตัวหนึ่งครับทุกคน ได้ผล อืม ยอดครับ โอเคเรียบร้อยครับทุกคน โอเคครับถือว่าได้ผลครับได้ไปแล้วหนึ่งดอกครับทุกคน นี่ครับทุกคนกับดักที่เราใส่เป็น ตัวเบ็ดไว้นะครับติดแล้วนะครับทุกคนถือว่าดึงแข็งๆครับ ต้องกดดูนี่ครับทุกคนได้แล้ว ผมจะลองดึงออกมาครับ โอ้ยตัวเล็กอยู่นี่หว่า ตัวเล็กครับโอเค นี่ครับทุกคนยังตัวเป็นๆอยู่เลยนะครับ โอ้โห ไซส์ก็พอใช้ได้ครับทุกคน โอเคส่วนตรงนี้เป็นกับดักจุดที่สามของเรานะครับ เมื่อกี้ได้ไปแต้มหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นจุดที่สามของเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ตรงนี้จะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันครับ เราค่อยเปิดดูกันนะครับ ตกด้วยไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะ อยู่ที่เดิมครับทุกคน โอ้ยกับดักหนีบของเรายังอยู่ที่เดิมครับ นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคน โอเคเราจะปิดไว้ดู วันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดเอาไว้ก่อน เพราะว่าการใส่ กับดักแบบนี้ก็ต้องลุ้นสักสองวันครับถึงจะรู้ผลจริงๆครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามากันที่หลังสุดท้ายของเรากันครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกับดักที่เป็นท่อ พี วี ซี นะก็คือแบบที่สามนะครับทุกคน เราจะมาดูกันว่า กับดักหลังนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ เอ๊ะเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนดู นี่ครับ ตรง เนี่ย เชือกกำลังตึงๆอยู่นะครับทุกคน แสดงว่าตัวตุ่นยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ว่า ขลุยมันมาหรือยัง โอเคครับฝั่งนี้ก็ยังไม่มีขลุยเข้ามาครับ โอเคเราจะปิดไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เราจะมาเช็คอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เผื่อพรุ่งนี้มันจะเข้ามานะทุกคน โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกครั้งนึงครับว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ก็ได้ตัวตุ่นไปแล้วตัวหนึ่งครับ มากันครับทุกคนนี้เราจะมาดูกับดักวันที่สองของเรานะครับก็เป็น วันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะ เก็บกับดักของเรากลับคืนไปแล้วนะครับ ก็จะมาเช็คกับดักรอบสุดท้ายครับ โอเคทุกคนมาดูกับดักหนีบของเรากันดีกว่าครับ ว่าผลจะเป็นยังไงรอบนี้กับกับดักตัวนี้จะได้ตัวตุ่นหรือเปล่านะครับโอเค เดี๋ยวค่อยเปิดดูนะครับโอ้ย ลั่นเรียบร้อยครับทุกคนแต่ว่ายังไงครับ อืม นี่ครับ แสดงว่าติดนะครับทุกคนนี่เหลือแต่หางครับ อุ้ยน่าจะเป็นตุ่นตัวเล็กครับทุกคนดู นี่ครับกับดักเรามีรอยด้วยครับ น่าจะเป็นตุ่นตัวเล็กนะครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ ก็ถ้าเราปล่อยไว้ครับนี่ ข้าวโพดของเราครับที่เราปลูกไว้ มันก็จะ ตุยไปด้วยนะครับเราก็ต้องกำจัดครับ เนี่ยครับอุ้ยไม่รู้ว่าตัวเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่หรือเปล่า โอเคไม่อยู่แล้วนะครับ อุ้ยตรงนี้พลาดไปครับทุกคนน่าเสียดายครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คอีกสองหลังที่เหลือกันครับ นี่ครับทุกคน กับดักท่อ พี วี ซี ครับ อืมไม่มีหวังครับทุกคน เชือกมันยังตึงๆอยู่ครับ นี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อาจจะเป็นเพราะฝนตกนะครับทำให้ ตัวตุ่นไม่ขึ้นมานะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สรุปครั้งนี้ก็กับดักของเราที่ work ที่สุดก็จะเป็น กับดักที่เป็นเบ็ดตกปลานะครับทุกคน ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับวันแรกแล้วก็ วันที่สองนี้ที่ได้ก็จะคือ กับดักหนีบนะครับแต่ว่า ได้แค่หางมันนะครับทุกคน ถ้าจะตัวเล็กไปนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าครับทุกคน